กินอันนี้ก็น่ากิน
เฮ้ย มึงมาทำอะไรเนี่ยนี่เกะกะหน้าร้าน รีบออกไปนะไอ้บ้านนอกไป
เออพอดีผมจะมากินข้าวครับ
เฮ้ยโต๊ะเต็มหมดแล้วไม่มีไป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 
แต่ผม มีจองไว้แล้วนะครับ ชื่อคุณฟู่
มีอะไรกัน
อ๋อผู้จัดการครับ ดูนี่ดิ เนี่ย
ต้องขออภัยนะคะ ทางร้านของเรามีกฎว่า ต้องแต่งกายให้สุภาพ รองเท้าก็ควรเป็นรองเท้าหนังเท่านั้น ไม่ใช่รองเท้าแตะแบบนี้ค่ะ ดิฉันขอแนะนำร้านอาหารข้างๆภัตตาคารของเรานะคะ น่าจะพอมีที่ว่างอยู่นะคะ อืม และดิฉันคิดว่าร้านอาหารในซอยข้างถนนน่าจะเหมาะกับคนชั้นล่างอย่างคุณนะคะ
เฮ้ย
แบบนี้ เข้ามานั่งได้ยังครับ ผมเอาเป็นกั้งทอดกระเทียม
หมด
ปลาเก๋านึ่งมะนาว
เมนูนี้ก็หมดเหมือนกัน
เอาเป็ดย่างฮ่องกง
หมดอ่ะ
นี่คุณมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่า
นี่คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ดูสารรูปของตัวเองสิ แล้วที่สั่งสั่งมาเนี่ยมีปัญญาจ่ายเปล่า
งั้น ผมเอาเหมือนโต๊ะข้างๆเซตหนึ่งก็ได้
เออ
นี่มันร้านข้างทางหรือภัตตาคารกันแน่วะเนี่ย ปล่อยให้ไอ้พวกบ้านนอกแบบนี้มันนั่งในร้านได้ยังไง
มีเรื่องอะไรกันคะคุณลูกค้า
นี่ ทำไมร้านคุณปล่อยให้พวกบ้านนอกแบบนี้เข้ามานั่งในร้าน นี่ถ้าคุณยังปล่อยให้เขามานั่งในร้านแบบนี้อีกนะ ผมจะไม่มากินร้านนี้อีก เห็นแล้วกินข้าวไม่ลงว่ะ
ก็ขอโทษคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงจริงๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไป เฮ้ย
กุ้ย
ครับ
แกรีบไปย้ายคนบ้านนอกเนี่ยออกไปนั่งนอกร้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ลูกค้าจะหายหมด
ครับ
นี่ไปนี่โต๊ะนี่มีคนจองแล้วแกรีบๆย้ายออกไปนั่งส่งข้างนอกเลยนะ ไป เร็วสิ เร็วๆสิ เร็วๆหน่อย นี่คุณ เช็คบิลได้หรือยังเนี่ย
คือผมยังกินไม่เสร็จเลย
คุณก็รีบๆกินสิแต่ทำตัวให้เป็นปัญหาของร้านได้ปะ เสียลูกค้าหมด บ้านนอกเอ้ย
บ้านนอกเลยไงคุณ คุณอย่าคิดว่าคุณแต่งตัวดี ทำงานภัตตาคารหรู แล้วคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นนั่นเหรอ
ที่นี่ภัตตาคารหรูนะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารข้างทาง กรุณาอย่าส่งเสียงดังภายในร้านของเราด้วยค่ะ และเชิญคุณรีบเช็คบิลแล้วออกไปจากร้านของเราเดี๋ยวนี้เลย
ผมไปแน่ พวกคุณไม่ต้องห่วงหรอก แต่ผมขอจัดการเรื่องบางเรื่องก่อน จากพฤติกรรม ผู้จัดการร้านและพนักงานเสิร์ฟของคุณ ผมตัดสินใจแล้ว จะไม่ต่อสัญญากับคุณ ผมจะบอกอะไรพวกคุณนะ ในขณะที่พวกคุณกำลังดูถูกและเลือกปฏิบัติกับลูกค้าอยู่ เบื้องหลังเจ้านายของคุณกำลังขอต่อสัญญากับผม และขอลดค่าเช่าที่ แต่ผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมจะไม่ให้เขาเช่าที่ต่อ เพราะไม่ว่ายังไง ทำต่อไปเขาก็เจ๊ง เพราะมีพนักงานอย่างพวกคุณ พวกคุณเตรียมหางานใหม่ได้เลย
ค่ะเจ้านาย อะ อะ อะเจ้านายคะ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเจ้านาย ฮัลโหล เจ้านายคะ เจ้านาย